ยิ่งใหญ่ เข้มขลัง สุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี 2566 จังหวัดกระบี่ ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระพุทธสิหิงค์วชิรากร รุ่น สมโภชศาลหลักเมืองกระบี่ ในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ณ มณฑลพิธีบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ กำหนดการ เวลา 10:18 น.พิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์ เวลา 18 นาฬิกา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหาพุทธาภิเษก โดยพระเทพวชิรากร หรือพระอาจารย์ชัยวัดบางโทง เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิระมงคล เป็นประธานจุดเทียนชัย และมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายใต้ ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตเจริญภาวนาประกอบด้วย พ่อท่านหวนวัดนิคมประทีปจังหวัดตรัง พ่อท่านคล้าววัดแดงจังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านอิ่มวัดควนเนียงจังหวัดสงขลา พ่อท่านอินวัดนิคมเทพาจังหวัดสงขลา อย่าลืมและอย่าพลาด วันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระพุทธสิหิงค์วชิรากร รุ่น สมโภชหลักเมืองกระบี่ ณ มณฑลพิธีบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่